จะบอกว่า ความรักเนี่ยเราไม่ต้องไปวิ่งตามหามันหรอกนะฮะ ถ้าเกิดแบบว่า มีพรหมลิขิตขีดให้มาเจอกันจริงๆเนี่ยเราก็ต้องเจอกันอยู่ดี อย่างที่มาเจอทุกๆคนวันนี้นะฮะพรหมลิขิตมากแล้วนะฮะที่ได้มาเจอกันวันนี้ บังเอิญไหมก็บังเอิญนะ เพราะโลกมันกลม <laughs> แล้วก็พรหมลิขิตขีดเราให้มาเจอกันด้วยนะฮะ ก็อันนี้ขยับกันได้แล้วจ้ะ ว่าขอดูมือหน่อยขอดูมือหน่อยอ่ะยกมือสูงๆน่าแหละ เป็นความต้องการจากฟ้าหรือความต้องการจากใจที่มันทำให้สองเราได้มาเจอกัน เธอเพียงแค่เดินผ่านพ้นฉันเพียงแค่วนผ่านไปทำไมหัวใจเราจึงผูกพัน หรือว่ามันคือพรหมลิขิต ที่ใครมาขีดไว้แต่ก็ทำให้หัวใจ ได้ใช้รักใครสักคน บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนก็วนมาได้พบเธอความบังเอิญเปลี่ยนชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเธอคือสิ่งที่ฉันรอ จะบินข้ามไปอีกครั้งไม่ว่าจะไปแค่ไหนมันก็ยังไม่พ้นให้เรามาเจอกัน ที่โลกมันกลมแบบนี้ก็มีเหตุผลของมัน ที่ทำให้ฉันนั้นได้มาเจอเธอ หรือว่ามันคือพรหมลิขิต ที่ใครมาขีดไว้ แต่ก็ทำให้หัวใจ ที่ใครมาขีดไว้ แต่ก็ทำให้หัวใจ ได้ใช้รักใครสักคน บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนก็วนมาได้พบเธอความบังเอิญในชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเธอคือสิ่งที่ฉันรอ Yeah. Oh, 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 yeah, yeah. Oh. หรือว่ามันคือพรหมลิขิต ที่ใครไม่คิดไว้ แต่ก็ทำให้หัวใจ ได้ใช้รักใครสักคน บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเธอความบังเอิญในชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเธอคือสิ่ง เหมือนเธอทุกสิ่ง รอเธอคือสิ่ง ที่ฉันรอ Yeah, yeah. What's up? ขอบคุณครับ อ่ะเมื่อกี้นะ สะบัดไปสะบัดมารอดนตรีอยู่ไม่จบสักทีนะหัวเยินหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ จะบอกว่าตั้งแต่ตัดเดทร้องมานี้นะฮะนอนหลับสบายขึ้นเยอะเลยฮะ นะฮะรู้สึกว่านอนหลับไปแล้วหัวถึงหมอนสักทีนะฮะ ปกติเวลานอนปุ๊บเอ๊ะอะไรมันติดหัวนะไม่ถึงหมอนสักทีฮะ นะครับ อยากได้น้ำจังเลย อ๋อ โถครับจริงๆผมอยากให้แบบว่ามีน้องสาวๆข้างหลังมาส่งน้ำผมอะไรอย่างนี้เนี่ยฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมไม่เกี่ยงครับพี่ก็ได้ครับ ขอบคุณครับ คนอะไร ดื่มน้ำยัง ไม่กล้าบอกว่าหล่ออาย <laughs> ครับผม